ข้อ 26 นะครับ ก็จะเป็นข้อเกี่ยวกับระบบประสาทนะครับ ก็คือข้อนี้เนี่ยเขาได้ทำการทดลองนะครับ วัดไฟฟ้าเยื่อเซลล์เนี่ยของเซลล์ประสาทโดยที่ใส่สาร A แล้วก็ไม่ใส่สาร A เข้าไปนะครับ แล้วเขาก็ถามว่าบทบาทของสาร A คือข้อใด ซึ่งเราดูที่กราฟไม่ใส่สาร A นะครับ ก็จะเห็นว่าเกิด action potential ปกติเลย แต่ว่าถ้าเราใส่สาร A เข้าไปเนี่ย จะเห็นว่าเมื่อควรจะถึงจุด threshold แล้ว แต่ว่าดันไม่เกิด action potential ขึ้นนะครับ ก็คิดว่าอาจจะไปส่งผลต่อตัวของโซเดียม gated channel นะครับ ว่าทำให้มันไม่เปิดหรือว่าอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ ก็มาดูที่ตัวของ choice นะครับ เพิ่มการเกิดระยะ hyperpolarization ของเซลล์ประสาทนะครับ ในส่วนของกราฟเนี่ยก็ถ้าเขียนคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของระยะ hyperpolarization เนี่ยก็คือระยะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพิ่มการเกิดก็อาจจะเกิดที่มีประจุที่เป็นลบมากขึ้นแล้วก็นานขึ้นนะครับ แต่ว่ารูปกราฟเนี่ยก็จะไม่เป็นเหมือนกับสาร A นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ใช่ เพิ่มความสามารถในการตอบสนองเนี่ยก็ถ้าให้ตีความนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นการลด threshold ลงมาเพื่อให้เซลล์เนี่ยสามารถตอบสนองได้แบบว่าเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ากราฟที่ควรจะเป็นเนี่ยก็คือพอแตะถึง threshold ในระดับที่ต่ำกว่าเนี่ยก็จะเกิด action potential ขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ตกลงมา เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็น่าจะยังไม่ใช่นะครับ ขัดขวางการถูกกระตุ้นของเซลล์ประสาทได้โดยสมบูรณ์ในช่วง 10 millisecond แรก ถ้าเราไปดูในกราฟนะครับ ตัวกราฟแรกเนี่ยตอน 10 millisecond เนี่ยก็ยังสามารถเกิด action potential ได้นะครับ แค่ตัว peak เนี่ยก็จะลดต่ำลงมาหน่อย เพราะฉะนั้นข้อนี้บอกว่าขัดขวางโดยสมบูรณ์ก็ยังไม่ใช่นะครับ ขัดขวางกระบวนการ depolarization ในเซลล์ประสาทเมื่อเวลาผ่านไป 20 millisecond ก็คือหลังจาก 20 millisecond นะครับ ก็คือกราฟที่ 2 ปรากฏว่าพอถึงควรจะถึง threshold แล้ว มันดันไม่เกิด action potential นะครับ ก็ทำให้ peak ตัว depolarization ตรงนี้หายไปนะครับ ก็คิดว่าน่าจะใช่นะครับ ส่วนสุดท้ายคือเพิ่มการเปิดของ voltage gate sodium channel ถ้าเพิ่มการเปิดเนี่ยก็แสดงว่ามันก็จะสามารถไปแตะ threshold ได้เร็วมากขึ้นนะครับ อาจจะเป็นตรงนี้แล้วก็เกิด action potential เลย ซึ่งก็น่าจะผิดนะครับ เพราะว่ากราฟของเราเนี่ยมันไม่เกิด depolarization จนถึง action potential ด้วย เพราะนั้นก็ตอบข้อ 4 ครับ